มากกว่ากำไรคือรอยยิ้มของชุมชน วันนี้สตูลรับสร้างบ้านพามาชมบรรยากาศการตอกเสาเข็ม เพื่อเริ่มงานก่อสร้างอาคารโรงเรียนตาดีกามัสยิดบ้านท่าแพเหนือ เราภูมิใจที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของรากฐานการศึกษา และการทำงานรับใช้ศาสนาร่วมกับพี่น้องบ้านท่าแพเหนือ บรรยากาศเป็นแบบไหนไปดูกันเลยครับ
ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ วันนี้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้สิ่งที่มีค่าที่สุด สิ่งที่เป็นวะกอฟญาริยะห์ได้ทำโรงเรียนที่จะให้ประโยชน์กับลูกหลานของเรา สิ่งเหล่านี้นะครับ สิ่งที่ว่ามันเป็นสิ่งชั่วคราวดุนยา แต่เมื่อมันได้เกี่ยวโยงกับวะกอฟ มันจะกลายเป็นสิ่งที่ถาวร และมันจะเป็นสายธารที่ไหลไปยังคนที่ว่ามีส่วนร่วมทั้งหมด เดี๋ยวให้ตัวกระเตบต่อสักนิดนึง
การฮัมดุลิลละห์นะครับ ชูโกรขอบคุณอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยกับพี่น้องนะครับ คนแก่ๆครับ น้องผู้อาวุโสเรานะครับ และก็พี่น้องชาวบ้านทั้งหมดได้ร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกัน ในการหาทุนหางบประมาณ เพื่อจะมาซื้อที่ดินตรงนี้ เพื่อทำโรงเรียนนะครับ โรงเรียนประจำมัสยิด เนื่องจากที่ตรงนู้นนั้นมันแคบไปสักนิด ก็มีการจัดงาน จัดงานเสร็จแล้วก็พี่น้องก็มีการบริจาคทุกๆครัวเรือน ทุกๆคนนี้บริจาคมาทั้งหมด เราก็มีการประชุมหารือปรึกษาหารือกันหลายๆครั้ง จนกระทั่งว่าสุดท้ายแล้วนะครับ เราก็ได้มอบให้กับสตูลสร้างบ้านเป็นผู้ที่ดำเนินการตรงนี้ บังแซมเองครับ ท่านเองก็มีความ ก็เรียกว่าเป็นผู้ที่ว่ากรุณาเนาะ กรุณาหลายสิ่งหลายประการ ลดราคามั่งอะไรมั่ง แล้วคิดว่าจะทำซึ่งเล็กน้อยก่อนก็ได้ ได้แต่แค่ไหนเอาแค่นั้น เมื่อมีเงินต่อแล้ว แกก็ทำให้แล้ว หรือว่าเราจะให้เราทำเองด้วยก็ได้นะครับ ในนามของมัสยิดนะครับ นอกจากท่าแพเหนือนี้ก็ขอบคุณนะครับ สตูลรับสร้างบ้านด้วยนะครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับ สำหรับมัสยิดไหนที่ต้องการก่อสร้าง ต่อเติม หรือออกแบบอาคาร สตูลรับสร้างบ้านขออาสาเป็นส่วนหนึ่งที่จะช่วยเหลือท่าน สุดกำลังและความสามารถครับ คิดจะสร้างบ้าน คิดถึงสตูลรับสร้างบ้านครับ